นาดากะโยชิโนริเปิดตัวใน ONE อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเจ้านาดากะเนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นปีศาจในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ากติกามวยไทย ห้า ยกเนี่ยไม่มีตัวสู้เจ้านาดากะแล้วนะครับ จะมวยเก๋าแค่ไหน หรือจะเป็นดาวรุ่งแรงขึ้นมาแค่ไหนในรุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะส่งใครไปปราบเจ้านาดากะนะครับก็โดนเก็บเรียบมาหมดนะครับยังไม่เห็นวี่แววเลยนะครับว่าจะมีใครใกล้เคียงฟอร์มที่ดีมากๆขนาดนี้ของเจ้านาดากะได้ในรุ่นนี้นะ หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวที่ตึงที่สุดแล้วแหละ แล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกนะครับ เจ้าตัวก็ได้เซ็นสัญญาเข้ามาในรายการ ONE เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เคยเดบิวต์ไปแล้วครั้งแรกนะครับกับการเปิดตัวเจอกับเจ้ารักเอราวัณนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะไฟนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นเจ้ารักเนี่ยยับเลยนะครับกดถึงนับถึงน็อกเลยนะ แล้วสถิติส่วนตัวของเจ้านาดากะก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นนักมวยที่ไม่เคยแพ้ใครมาแล้วถึง สามสิบเจ็ด ไฟต์ติดต่อกันนะครับถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดมากๆเลยครับผมคิดว่านักมวยน้อยคนมากๆนะที่จะทำได้ขนาดนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องดีกรีเข็มขัดแชมป์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีมาตรฐานมวยไทยในบ้านเรานะครับอย่างราชดำเนินเนี่ยเจ้าตัวก็เป็นแชมป์มานะครับแล้วก็พวก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยอะไรแบบนี้ที่เป็นแชมป์มวยที่แบบสถาบันที่ยอมรับกันแต่เป็นของต่างประเทศอะไรแบบนี้เจ้าตัวก็กวาดเรียบมาหมดนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เก่งกาจมากๆนะครับเทียบชั้นนักมวยไทยระดับ top top ระดับแชมป์ในบ้านเราเนี่ยได้ทุกตัวทุกคนนะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับการเข้ามาในรายการ ONE ของเจ้าตัวครั้งนี้นะครับนาดากะก็มีการลั่นไว้นะครับว่าอยากจะเป็นแชมป์โลกมวยไทยในรายการ ONE นะครับคนแรกสำหรับนักมวยจากญี่ปุ่นนะครับเจ้าตัวก็ลั่นไว้แบบนี้นะครับซึ่ง option เนี่ยเอาจริงในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ในรายการ ONE ก็ยังไม่มีการชิงแชมป์หรือว่ายังไม่มีการจัดตั้งเข็มขัดแชมป์นี้ขึ้นมานะครับก็ต้องมาดูว่าทางรายการ ONE จะจัดแชมป์นี้ขึ้นมาเพื่อเจ้านาดากะหรือเปล่านะครับแล้วก็ในรุ่นนี้ที่แฟนมวยประกบอยากให้เจอมากๆก็คือเจ้าทรงชัยน้อยที่ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นฝั่งของนาดากะนะครับชนะไปซึ่งถ้าเกิดทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการจัดแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า นี้ขึ้นมาหรือเปล่าในรายการ ONE นะครับก็ต้องรอดูหรือถ้าเกิดไม่มีการจัดการชิงแชมป์ในรุ่นนี้เนี่ยก็เลี่ยงไม่ได้นะครับที่นาดากะอาจจะต้องเพิ่มรุ่นเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปหรือเปล่าเพราะว่าในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า เอาจริงก็แทบไม่เหลือตัวชกแล้วนะแล้วก็เอาจริงนักมวย ONE รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปอีกสักรุ่นหนึ่งในรุ่นที่พระจันทร์ฉายเป็นแชมป์อยู่อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยผมคิดว่าก็น่าสนใจนะแต่ว่าก็อาจจะตัวเล็กเกินไปหรือเปล่านะในการที่จะเพิ่มรุ่นน้ำหนักไปขนาดนั้นนะก็ต้องมาดูว่าเข้ามาในรายการ ONE นะครับ ONE เนี่ยจะมี option ตัวเลือกอะไรให้กับเจ้านาดากะได้บ้างนะครับก็มาคอยดูคอยติดตามกันผมคิดว่าการที่นาดากะเข้ามาในรายการ ONE แล้วมาสวมนวมเล็กต่อยมวยไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการติดปีกให้เจ้าตัวหรือเปล่าที่เป็นนักมวยที่มีหมัดเร็วคมนะครับออกได้แบบสุดยอดมากๆแล้วการที่สวมนวมเล็กเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความอันตรายให้กับเจ้าตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วนะครับแฟนมวยคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ